แก้ตาเลย ต้น
ไกลไปปะวะ
ไป
เอียงไหมเนี่ย เอียงป่ะ
ไม่
เอียง เอียงไหมลูกค้า
โทรศัพท์พี่
มันไม่ขึ้นไง
ไม่เยี่ยม นี่ครับนี่
ตัวรีวิว 2,800 กับกางเกงคอตตอนหญิงค่ะ กางเกงคอตตอนหญิงเป็นจะไหนมาดูกันนะคะรวมกางเกงคอตตอนผู้หญิงนะลูกค้ามาไหนดูซิมา Uniqlo
Uniqlo
เอา อยู่นี้สองที่ป้ายวิวอ่ะมันแบรนด์มันแบบแจ่นแหลนนะ นางแบบว่ากวักมือตลอดเขาเป็นของผู้หญิงนะคะลูกค้าซื้อ2ลด300กับราคา 3,000 บาท ทรงสวยอ้าวคาโก้ค่ะ
H&M
คาโก้จ้ะ
นี่ H&M
รับตัวรีวิว 2,800 บาทนะคะลูกค้ารวมทรงผ้าคอตตอนเลยกระบอกเล็กกระบอกใหญ่มีหมดทรง
เลนิน
skinny ก็มานะคะ
Uniqlo
แบรนด์เหมือนเดิมอิสบึมฮึมเหมือนกันแต่เป็นผ้าคอตตอนน้องใส่ทำงานได้เที่ยวได้ค่ะพี่ไกลไปไหมไกลไปบอกที่แปะเองให้ค่ะดู น้องเป็นผ้าคอตตอนงานญี่ปุ่นป้ายวิวลูกค้าสามารถร่วมรายการอื่นได้หมายความว่าถ้าพี่ซื้อลูกนี้เนาะพี่ซื้อลูกอื่นได้นะจะได้จับคู่เป็นโปรโมชั่นกันนะใดๆคือเราต้องดูก่อนนะว่ามันเป็นโปรหรือเปล่า สีเขาญี่ปุ่นจะคุมโทนประมาณนี้ลูกค้าแต่ทรงสวยค่ะนี่เห็นไหมเขาบอกกว้างแบบนี้นะ อันนี้เหมือนเดินป่าเลย
มับเขาให้
ทรงผู้หญิงตัวนี้ขายดีนะ อันนี้ไม่รู้ปะ อะไรไม่รู้แต่ตัวนี้สม็อกเอลน่ารักมากสม็อกเอลค่ะเล็กใหญ่มีหมดนะพี่นะ
ล็อตใหม่นะจ๊ะคาโก้
ล็อตใหม่
คาโก้คาโก้
ค้าโกไปแล้วสองแก๊ป
มันแขวนด้วย
น้องเป็นหญิงนะพี่นะ ถ้าชายจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ
อันนี้ยิงนะฮะยิงล้วน
หญิงล้วนค่ะตัวนี้จะเป็นหญิงล้วนอันนี้คืออะไรอะป้ายเต็ม
ต้องมีชายล้วนเฮ้ยมาอีกแล้วตัวนี้สวย
ตัวนี้เป็นคอตตอนหญิงค่ะพี่
โอ้ยกระเป๋าข้างล่างสวยมากนี่
สีก็ประมาณนี้น่ารักทรงสวย มันจะออกหลายๆทรงค่ะของผู้หญิงอะออกหลายทรง มันจะไม่เหมือนผู้ชายผู้ชายจะเป็นแบบเป็นพอยต์เนาะลูกค้าแต่ผู้หญิงจะออกหลายทรง สีก็จะประมาณนี้แหละลูกค้าคุมโทนนะคะ พวกนี้ใส่กางเกงกีฬาไปเลยน่ารัก เป็นขายาวล้วนค่ะ เนี่ยตัวนี้ลูกค้าบางตัวเขาทรงแบบสม็อกเอวมาให้นะคะเก็บเอว
คาโก้อีกแล้ว นี่คาโก้น่ารักมากสีขาว
เอวคอดเอวอะไร
Uniqlo ซะด้วยนี่
GU Uniqlo คือมีพี่อันนี้อเมริกันอัลโคลิก
คาโก้3ตัวเลย เยอะมีเยอะ
เห็นไหมค่ะ
นี่
อยากให้พี่ดูหลายๆทรง กางเกงคอตตอนหญิงตัวนี้ขายดีนะพี่คละไซส์นะคะ
อะไรครับ
ของผู้หญิงนะ ของผู้ชายก็มีอันนี้ของโคชิค่ะของผู้ชายก็มีนะคะแต่วันนี้โชว์ของผู้หญิงก่อนใครอยากได้งานอะไรทักมาเลยนะคะสำหรับกางเกงคอตตอน มีทั้งกระสอบหญิงกระสอบชายนะคะ
นี่คาโก้อีกแล้ว
อันนี้ของโอเคค่ะ
นี่คาโก้อีกแล้วจ้าสวยมาก
อันนี้ของ ลามุ เขียนลามุ ไม่รู้อ่านผิดหรืออ่านถูกคาโก้ด้วยนะคะ
เกินเลย
ของคาโก้อันนี้เป็นคาโก้ มาเดี๋ยวไปลุยกันต่อพี่จ๋าตัวนี้ขาจ้ำผูกได้น่ารักมาก เป็นคอตตอนนะคะทรงแบบ boy ๆเนาะแต่ว่าจ้ำน่ารักเนาะ ผูกไม่ใช่ดึงเชือกแล้วมันจะแบบจ้ำๆขึ้นมา อันนี้ของโคชิป่ะโคชิเหมือนกันค่ะ โคชิป้ายดำทุกที่โคชิจะทำเป็นป้ายขาวแล้วก็สีเทาอันนี้ทำเป็นป้ายดำแล้วก็ตัวหนังสือสีทองค่ะอันนี้ยูนิโค
หอมมากเลย
ใช่ไหม ไม่ใช่อันนี้ของคอปเปรู
นี่
คอปปารู
สวยจัด
พี่ไปเช็คแบรนด์เอาได้นะเพราะว่าหนูเองหนูก็อ่านแบรนด์ไม่ขาดนะคะมีพี่ๆที่เวลามาโกดังอ่ะเขาก็สอนบางทีแบบพี่เขามาตัดหน้ากระสอบตรงเนี้ยหนูก็สอนเขาดูแล้วก็ให้พี่เขาสอนเพราะจริงๆหนูดูแบรนด์ไม่ขาดเหมือนกัน
นี่ ตอนนี้ขาดแน่ๆ
บางแบรนด์ก็ไม่รู้พวกเราจะแค่รู้จักกับ
ยูนิโค
Gu,Uniqlo แค่นั้นแหละก็เก่งแล้ว จริงน่าสงสารไหม อยู่รู้จักกันแค่นี้แหละไม่ได้ออกไปไหนเลยแม่วันอยู่ตรงเนี้ย รู้เรื่องอะไรกับเขาก่อน อันนี้อะไรนี้มูจิอันเนี้ยก็เพิ่งรู้ว่าอันเนี้ยเขาเรียกมูจิ หนูก็เพิ่งรู้ ลูกค้าคือครูเลยค่ะบอกเลยว่าลูกค้าคือครู จริง ครูชั้นหนึ่งเลย
มีครูได้ไงเราตือเขาอ่ะอันนี้อะไรอันนี้ เขาก็ยอมเป็นครูแล้วเราตือเขาอ่ะ
พี่บอกหน่อยเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเขาก็บอกเขารำคาญนี่เขาเลยบอกอ่ะ
นี่อะไรนี่อะไร เอาบอกเลย นี่ไอ้ มุจิ
อันนี้เพิ่งเราเพิ่งรู้ไม่นาน
อย่า
ว่าอ๋อ
พี่ไปตามเขาเขา ก็บอกเลย
พี่สายน้ำรับรีวิวหรือเปล่าครับ
ได้ค่ะพี่สายน้ำเอารีวิวเหรอเอาไหม
เห็นพี่เขาเขียนว่ารีวิวคือรับใช่ไหมครับพี่
รับรีวิวใช่ไหมรับรีวิวพิมพ์รีวิวรับรีวิวให้หนูหน่อยนะเลี้ยงหนูพันกันทุกวันเลยแม่
แรงเลย แรงเลย
นี่เป็นคาโก้
เท่าไหร่คะ
ตัวรีวิว
2,800 จ้า
2,800 บาทได้ทุ
จับคู่ลด 300
กตัวจ้ะ ราคาเก่า 3,900 นะแม่ถ้าใครเคยดูอัลบั้มเก่าหนูวิ่งราคาเต็ม
สวยมาก อันนี้ล็อตใหม่นะจ๊ะล็อตเก่าหมดไปแล้ว
ญี่ปุ่นวิว คู่อยู่แล้ว
BRD
มิโกะไงฮัลโหล
ฮะ
มิโกะ
มิโก
อ๋อเฮดแม่ด้วย
โอ้
ถ้ารับพิมพ์รับให้หน่อยนะครับ
มีมิโกะ พิมพ์รับให้หน่อยนะถ้าจะรับนะคะ
มิโกนะจ๊ะ งง
อันนี้ข้างหลังเป็นเอวยืดด้วยน่ารัก
แบนออกมางง
พิมพ์มิโกะไปแล้ว ติดตัวเขาไม่แขวนแล้วเป็นไง
ลูกค้าเอาแล้วเหรอ โยนไปเลย
ไหนพี่โต้เขาบอกว่ายังไม่พิมพ์เลยต้องพิมพ์รับให้ด้วยนะคะเดี๋ยวจะได้ไม่งงนะแม่เนาะ
นี่คาโก้ เฮ้ยคาโก้ออกเยอะอยู่นะ
คาโก้หญิงแพง
คาโก้อยู่
อันนี้ของ ไม่อ่าน อ่านไม่ออก
เขิน พออ่าน
อ่านไม่ออก
ไม่ออกได้เขินเลย
ค่ะ เรียนก็ลืมไปบ้างนะแม่อันนี้เหมือนของ Uniqlo เลยอะ
พี่สายน้ำรับรีวิวค่ะ
พี่ใส่น้ำรับรีวิว
โอ้
ขอบคุณ
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
ครับ
ะ เอาป้ายเป็นพวงเลยนะ
นี่ท็อปบาลูออกไปเลย
ไม่รู้อะไร เออเห็นไหมล่ะไงเสียงดังแล้วนะ
โอ้ไม่รู้
เสียงดังแล้ว
อะไรที่รู้นี่ดังเกิน อะไรที่ไม่รู้นี่ Uniqlo
เงียบก่อนเงียบพี่ผ่านก่อนนะคะทำแบบไม่รู้นะ
อันนี้อะไรฮะไปแล้วฮะ
พี่จ๋าพรุ่งนี้หนูมีว่าเว้ยแม่ค่ะตู้ตัวนี้น่ารักจังเลยอ่ะโอ้สวยมาก
สวยสวยพี่สวยสวยสวย ผู้ชายปะเนี่ย
ผู้ชายใส่ได้ไหมเนี่ยไม่เป้าตื้นของผู้หญิง
ผู้หญิง
ของผู้หญิงจ้ะของผู้หญิงกับผู้ชายดูไม่ยากหรอกเพราะว่า
ผู้ชายนี่หายตัวเลยนะเนี่ย
แต่ผู้ชายก็ใส่ได้นะ
หรอ
ผู้ชายนี่หายตัวเลยนะจ๊ะ
นี่แต่เป็นผู้ชายโสภามัดไปแล้วนี่ของผู้หญิงค่ะพี่เป็นทรงเอวสูงแหละแต่ถ้าเป็นผู้ชายเป้าเขาจะยาวกว่านี้แต่น่ารักนะ
นี่ Uniqlo จ้า
ใส่กลับไปเนี่ยเออน่ารักว่ะติดลูกค้าแล้วหนึ่ง พี่ใส่น้ำตัวนี้น่ารักจัง
พี่สายน้ำบอกเดี๋ยวพรุ่งนี้มารับเองที่โกดังค่ะ
สวยสวยผู้หญิงใส่ระวัง
อ๋อได้เลยแม่มาไหว้เจ้าด้วยกัน
เฮ้ยมาได้เลย สบายใจได้เลยครับ
ไว้ใจได้ นับไปเลยค่ะ
หายแน่ลอยตัว
กล้องค่ะลูกค้า ไว้ใจว่าหายแน่
ลอยตัว
กล้องค่ะ
หยอกหยอกหยอก
กล้องน่ารักมาก
ไว้ใจได้หายแน่ สวยมากนี่ลูกค้าไม่กิ๊บยังไม่โอ้โหไม่เลยอะ
ไหมอึ ตัวนี้น่ารักอ่ะ
หอมด้วย
ตัวนี้เอวสูงปื๊ดเลยนะ
ดมโชว์เลย
เห็นไหม
ของจริงครับผม
อันนี้เก็บทรงแม่ตัวนี้น่ารักใส่แล้วแบบพอดีพอดีเลยเฮ้ยตัวนี้น่ารักค่ะตัวนี้น่ารัก
เฮ้ยสวยอีกแล้วตัวนี้สวยมากเอ๊ะเมื่อกี้
ตัวนี้น่ารักเลย ตัวนี้น่ารัก เหมือนกันเหรอคนละสีเลย
คนละสีแต่ว่าสไตล์เดียวกัน เนี่ยข้างล่างเหมือนกัน นะ
ไม่เหมือนเลย น่ารัก อย่างเงี้ยใส่ก็ใส่ทำงานได้เป็นทรงแบบสุภาพอะไร
อู้ Uniqlo เหมือน Dickies มากเลยอ่ะพูดว่า Dickies จังเลยไม่ใช่
Uniqlo
Uniqlo
คือ Uniqlo มันมีไง แล้วเราก็รู้จักกันแค่นี้แหละนะ
เนื้อผ้ามัน Dickies นะ
นี่ Zara Zara จะออกตัวใหญ่หน่อยไซส์ S ของเขาก็ตัวเบ้อเร่อ Zara
ยืดเลย
อันนี้ของแม็กกี้ แม็กกี้ไซส์28สีชมพู
เท่าไหร่คะ
หวานเจี๊ยบตัวรีวิวไปแล้วพี่กระสอบใหม่
3,000 จ้า
3,000 ค่ะมือสองวันนี้ 300 นะ
ลูกรีวิวเข้าไปแล้ว อุ้ยพี่
อะไรกัน
อะไรไม่รู้
อะไรไม่รู้ตอนนี้โกออกไปแล้วล่ะแก๊ป
โยนไปแล้วดื้อๆอันนี้สวยนะน่าจะแบรนด์นะ
ขอเป็นของผู้หญิงนะพี่นะ ขอเป็นของผู้หญิง
ไม่รู้
ของผู้ชายเดี๋ยวไว้รีวิวกันวันหลังไม่ทันอายุ Uniqlo ป้ายดำค่ะ
พอผู้ชายไม่มาฮะมาแต่ผู้หญิง เดี๋ยวผู้ชายมา
ไม่มาอะไรหมดแล้ว ก็ส่งไปหมดแล้ว
ผม
LL Bean ค่ะ
เฮ้ยสวย
ตัวนี้ผู้ชายใส่ยังได้เลย
สีดำสวยมากตัวนี้ นี่สีดำชอบที่สุด
อันนี้ของ Uniqlo แม่จะเห็นไหมอะ
นี่อันนี้ก็ของผู้ชายนะแต่ซื้อจากลูกค้าตัวละ100
Uniqlo ป้ายเล็ก แม่ดู
เวลาเขาเปิดมาเป็นโจรหน่อย
กระสอบละ 3,600 ตัว3 บาทซื้อจากลูกค้าตัวละ100ดูแม่ดู
จริงๆอันนี้พูดเรื่องจริง
อันนี้ Uniqlo ค่ะ
ซื้อจากลูกค้าเมื่อวานโดนไป100ใส่ตัวหนึ่ง
หวานเจี๊ยบ
มันเจี๊ยบ
เนี่ยลูกค้าเหมือนของผู้ชายไหม
นี่ Uniqlo ไอ GU
แต่ว่าเป้าจะตื้นเห็นไหมคะบางตัวมันคือมันทรงสวยแล้วแต่เขาทำเก็บทรงให้ด้วยนะ smock ส่วนใหญ่ญี่ปุ่นนะลูกค้าเท่าที่หนูเห็นนะเขาจะชอบทำ smock อันนี้ Uniqlo ค่ะผ้าเหมือนผ้าลินินอยู่นะ ไซส์ S ไซส์ S Uniqlo ค่ะ แล้วก็ทำ smock ด้วยข้างหลังเป็นยางนะคะเก็บทรงใส่ไม่ได้ไม่เป็นไรนะอุ้ยมีลูกฟูกมาหนึ่งค่ะพี่ แถมมาเหรอ มีลูกฟูกมาหนึ่ง
สวยสีนี่สวยเลยหลากหลายสีหน่อย ไม่ได้แยกสีนะฮะไปแล้ว พี่รีบ
รีบจริง
ไปเร็ว
ไม่ใช่หรอกรถมันจะติดในเวลาเรากลับแบบช่วงเวลาอย่างเงี้ยแม่
รถติดรถติด
รถมันติด Uniqlo
มอไซค์มันใส่ได้
เอาอีกบอกหรือไม่ก็พี่ๆค่ะสามารถดู
สวยมากลูกค้า
กระสอบอื่นงานนี้ป้ายนี้ย้อนหลังได้นะคะมีนะคะดูย้อนหลังได้เลยนะคะ
เท่าไหร่คะ
3,000 ซื้อ2ลด 300 จ้ะ
ลูกค้ามาตัวหนึ่งพี่สอบแถม
ขากระดิ่งตัวนี้น่ารักอ่ะ
เดี๋ยวดิกี้ป่ะดิกี้ป่ะ
เหมือนของผู้ชายแต่เป็นผู้หญิงนะเห็นไหมเอ่ย
ดิกี้ป่ะไม่ใช่ พาโคตรดิกี้เลยนะเนี่ย
อันนี้พี่นินเขาบอกมาว่าแปลว่าอะไรป้ายแบบ
มันอันนั้นไม่ค่อยแพงตรง Uniqlo ตัวใหญ่ไง
Uniqlo อ๋อแต่เป็นตัว U นี้เหรอ
เดี๋ยวตัว U กับตัว J ติดกัน
อ๋อเมื่อกี้มี J ด้วย
ตัวนั้นเขาบอก
J ตัวเดียวใช่ป่ะ
J กับ U อ่ะพี่ อยู่ด้วยกัน
Zara ตัวที่สองแม่
บอกแพงมากตัวละ
อันนี้ไว้ทำอะไรอ่ะ
หลายพันเลย
อ๋อเชือก Zara ตัวที่สองน่ารัก Zara
น่าจะรถติดน่าจะมาไม่ทันแล้วน่าจะพรุ่งนี้
ใคร นี่เหรอ
พี่มินใช่
มาไหว้เจ้าเลยไหม
Uniqlo เลนินด้วยนี่ มาวะ ได้
นี่คาโก้มัน
เอา
สะบัดนะก็กลัวเหมือนกันนะลูกค้า
นี่เลนินจ้าสวยมาก
บางทีแบบมีขาจำแล้วสะบัดแล้วโดนนะ
พัน
GU GU สีกรม
นี่ Uniqlo ป่ะ
GU เชือกผูกสีกรม อันนี้ของเอ็ดดี้เหรอ
ปวดหลังมากมาชาไปคอมฟิตพาไปแล้ว
เอ็ดดี้ค่ะพี่
นี่ใหม่นะ นี่ก็
มูจิ นิโก้อะไรมูจิ
อ่ะ มูจิ
โสภาดักพูดมั่วอันนี้ของโกโบค่ะ
และดังด้วยนะ
เสียงดังด้วยตัวนี้เหมือนออกผ้าแบบผ้า
เกินเลยเกินเลยเฮ้ย
<laughs> เขินเลย
ตัวนี้สวยตัวนี้สวยสวยสวย
ไหนได้ของโสภาอีกแล้ว
แต่เป็นผู้หญิงไง
Banana Republic
ดูดิเอวสูงด้วย
นะคะตัวนี้เป็นคาโก้ค่ะ
ผู้หญิง ไม่แขวนละ
สะบัดมากนี่เสียวมากเลยพี่ค่ะ
ไม่กลัวหน่อย
อันนี้ของอะไร
ดูพี่มันเลยแน่ๆดู
อันนี้ของอะไร
ลูกค้าไม่ผิดหวังเลยฮะ รีบเมาได้เลยนะฮะ
ตัวสุดท้ายแก๊ปอะไร
นี่
ฟาบ
ดูลูกค้า
ทรงสวยนะ
ทรงสวยมาก นี่ถ้าผู้ชายนี่
นี่เป็นขาจั๊ม
หายไปเลยเนี่ย
ขาจั๊มไซส์ L ค่ะ สีแดงแบบแดงแดงเลือดนกน่ารักนะ
อุ้ย ถ้าเป็นผู้ชายหาแน่ตัวนี้
น่ารักนะ
ถ้าผู้ชายหาแน่
โสภา เตรียมบิด พี่คะใครเอาอีกบอกอ่ะสำหรับกางเกงคอตตอนหญิงตัวนี้ป้ายวิวนะคะ ซื้อ2ลดอีก300พรุ่งนี้เดี๋ยวถ้าไหว้เจ้าเดี๋ยวเปิดไลฟ์สดไหว้เจ้ากันแม่แจกดีไหมอ่ะ อยากแจกเลยตรุษจีนเนี่ย
เฮ้ยตัวนี้สวยมากนะเนี่ย
คาโก้โผล่มาหลายตัวอยู่นะพี่สายน้ำดูสิ แขวนหมดปะแขวนไม่หมดมีอีกนะเนี่ย
ไม่หมดพี่
น่ารักนี่ตัวนี้น่ารัก
ฟัน ดูคาโก้เยอะมากเลย
ตัวนี้สวยจังเลยอ่ะชอบมากใครอีกบอกนะคะ ลูกค้า Ready Cotton Pants ตัวนี้นะคะอยากดูผู้ชายเดี๋ยวไว้วันหลังเปิดให้ดูอีกนะใครรับอีกแจ้งได้เลยขอบคุณมากค่ะ
ครับ